การเดินมรรครอบนี้ที่เจอสภาวะเรื่องของการมันดึงมันแยกกันออกมา เกิดจากการที่ เช้านั้นมาแม่อาร์ตเห็นตัวเองเลยว่าวันนี้ต้องมีประชุมเราเห็นจิตเรามันขุ่นแล้ว ทำไมเราขุ่นวะ อ้าว ตอนนั้นแม่อาร์ตเริ่มเดินมรรคไม่งอนแง่นคลอนแคลนในปัจจุบันกับไม่โหยหาอดีตเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญไม่กังวลอนาคตแม่ก็ อ๋อ เป็นเพราะว่าเราเอาสัญญาเก่าวันนี้ คนกลุ่มนี้ยังไม่ทำอะไรให้เราเลยแต่เราทุกข์ตั้งแต่ยังไม่ประชุมแล้วเรามีตารางนั้นมาปุ๊บอ๋อเราเอาสัญญาเก่าที่เขาเคยแกล้งเขาเคยไม่อาจจะไม่แกล้งที่เขาไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ย มาคิดว่าวันนี้กูต้องโดนเหมือนเดิมแน่ๆเลย วันนี้เขาไม่ทำอะไรแล้วทำไมเราถึงถึงนั่น เรากำลังปรุงอนาคตว่าวันนี้เขาจะต้องทำแบบนี้ อ่ะงั้นไม่ต้องสิทิ้งอดีตอยู่กับปัจจุบันวันนี้เขายังไม่ทำอะไร พอเข้าไปถึงในห้องประชุมพอเขาเป็นเป็นจริงๆอย่างที่เราปรุงอะนะแต่ว่าเราดูเกิดดับแล้วเราอยู่ปัจจุบันให้ได้ไงเราไม่เอาอดีตมาเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจอนาคตมันเลยกลายเป็นว่าเราอยู่กับปัจจุบันขณะ ความว้าวตรงนี้มันถึงเกิดขึ้น แสดงว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การเอาอดีตมาผสมอนาคต มาตัดสินอนาคตมันเลยทำให้เราไม่เคยอยู่กับปัจจุบันขณะเลยเราเอาความคุ้นชินเดิมๆของเราอะมาตัดสิน พวกหนูทุกข์เพราะเหตุที่มันเกิดมานาน ทุกเรื่องแม่ทำไม่ดีพ่อลูกทำไม่ดีเราไม่อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันลูกเราดีเราก็ต้องสามารถทิ้งอดีตได้ว่าปัจจุบันเขาดีไงทำไมถึงไปเอาอดีตมาตัดสิน เราจะไม่ให้โอกาสไม่เมตตาคนอื่นเขาบ้างเลยหรือ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าใครไปทำอะไรไม่ดีเรามาเนี่ยเราก็จะแพ่งโทษตัดสินเขาตลอดเลยหรือ เราต้องอยู่กับตรงนี้ให้ได้